ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ ส่ง SMS เลขหน้าบัตรต่างๆของธนาคารกรุงไทยเพื่อลุ้นสร้อยคอทองคำทุกเดือนสนใจโทร 1551 กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตราบัดดี้บีนสลิมสเลน
แหม กินกาแฟทุกวันใช่ไหมคุณถึงได้ดีขนาดนี้ ยิ้มอาจจะน่ารัก
จริง เฮ้ยเพื่อนฉันขอยืมตังค์สัก500ก่อนดีวะ
อ้าว ยืมอีกแล้วเหรอ คราวที่แล้ว1,000เองยังไม่ใช้เลยนะเว้ย
แกเห็นฉันเป็นคนสับปรับหรือไงวะคนอย่างฉันยืมที่ไหนใช้ที่นั่น ยืมระยองก็ต้องใช้ที่ระยอง ยืมพัทยาก็ต้องใช้ที่พัทยา เห็นฉันเป็นคนสับปรับหรือไงวะ
ใช้ให้แน่นะ งั้นเองใช้มาเลยเพราะคราวที่แล้วเองยืมฉันที่นี่
ยืมที่นี่ ฉัน ขอยืมอีกสัก500จะได้ใช้ทีเดียว
อ่ะ
<laughs>
อ้าวแฟกของใครครับได้แล้วครับ
ของผมเองครับ
เอาละ <laughs> ค่าแฟก40นะ
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
ขอบใจขอบใจ
แม่ฉันแฟกเงินส่งมาให้แล้ว เมื่อกี้เท่าไหร่
500
เอาไปอีก1,000แล้วทอนมา500
ขอเป็น 2,000
ถูกต้อง
เอา500
<laughs> หายกัน
หายกันแล้ว
แล้วเจอกัน
มันต้องอย่างนี้แต่ว่ายืมแล้วก็ต้องใช้ หลอกกูอีกแล้วเราจะใช้ยังไงวะเนี่ยเงินแฟกโอ้ ไปไหนแล้ววะ
สนับสนุนโดยยาริสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 กาแฟมอคโคน่าทริโอเอสเปรสโซ่ มหัศจรรย์มัสคาร่าระบบสั่นจากอารอน
บ้านเรามันต้องดีวันดีคืนอย่างนี้สิมีแต่ข่าวดีๆ ไปดูหน้าบันเทิงสักหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้าง ถั่วและเชิญยิ้มนายกสมาคมตลก บอกช่วงนี้ตลกอยู่ในช่วงขาขึ้น ฮะ ขาขึ้นมากายหน้าผาก
มันต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาปล้นงัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนา ปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเรามันโจร เรื่องปล้นไม่เห็นแปลก
มองมัน หัวเก่าลักยังไงชอบกล
อย่าปัญหาเยอะ
นี่ ที่อื่นไม่มีเท้าหรือไงนี่มันหัวนะเว้ย
หัวคน
หัวคน
ว้ายตกใจคิดว่าหัวกระได เห็นมันเงาเงา
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
ยึกยักอะไร
อย่ามีคำพูดเดี๋ยวตีให้หนอนกินเลยนะ
นี่แกอยากเสียโฉม แกอยากเจ็บตัวนะ
นี่จะทำอะไรก็ได้นะแต่ว่าอย่าให้โดนหน้าเขานะ
เพราะอะไร
เพราะหน้าฉันเนี่ยมันอยู่ในการดูแลของหมอ
หมอโรงพยาบาลเหรอ
หมอผี
เฮ้ย แกอย่าพูดมาก ไปเอาของฟรีมาให้กินเดี๋ยวนี้
ของฟรีอีกแล้วแกกินไม่เคยจ่ายเลย
แกอยากโดนเอามีดกรีดหน้าแล้ว
อย่าให้หน้าเขาเป็นไรนะ
เดี๋ยวเอาน้ำกรดราดหน้า
โอ้ยเกิดมากี่ชาติกี่ชาติก็ไม่ได้แบบนี้
นี่กลัวหน้าเสียโฉมเหรอ
ใช่อย่าโดน
หน้าแกนี่เหมือนที่อยู่ตึกโรงพยาบาลศิริราชมากเลย ที่สตาร์ฟไว้ข้างซีอุยใช่แกเปล่าวะ
ไม่ใช่อะนี่เป็นอย่างนี้นี่เขาทาครีมไว้นะ
ทาครีมกันแดด
ครีมตัดสายไฟอ่ะ
ตลก
ไปเอามาเอาอะไรอ่ะ
โอเลี้ยงสอง
สองแก้ว
ถูกต้อง
โอเลี้ยงนะ
เดี๋ยวผมกรีดหน้าดู
ใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไง
เอาไม่รู้สึก6 โมงถุงหนึ่ง
อะไรวะไม่รู้สึก6 โมง
ชาเย็น
มันจะไม่รู้สึก6 โมงมันจะชาเย็นได้ยังไง
เวลาไม่รู้สึก
ชา
6 โมง
เช้ามืด
พี่เอา18 นาฬิกาอย่าเอา6 โมงเช้า
เอาชาเย็นนะงั้น
ชาเย็น
กระชากมา
เฮ้ยมานี่เลย
อะไรพี่
มีของมีค่าเท่าไหร่เอามาให้หมด เร็วเร็ว
อ๋อ จ้า
มีแค่เม็ดเดียวอ่ะ
เป็นของมีค่าที่สุดในชีวิตฉันละจ้ะ
เฮ้ยมีอีกหรือเปล่าเอามา
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว
โกหกตายนะ
โอ้
นั่นไง ไม่เหรอ ไม่เหรอนี่ดิ
โอ้พี่ ชีวิตฉันเกิดมานะพี่
ทำไม
อาภัพ บัดซบ มีพ่อ พ่อฉันก็เป็นอัมพาตมีแม่ แม่ฉันก็ตาบอด หูหนวก เป็นใบ ที่สำคัญนะพี่ เมียฉัน พิการ หัวเป็นคน ตัวเป็นต้นกล้วย ฉันมีลูกหนึ่งคนคิดดู ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้ว พี่อยากได้ ที่เหลือแต่ชีวิตฉัน เอาชีวิตฉันไปเลยสิพี่
โหนเพื่อนรัก
อะไรวะ
เงินเมื่อกี้เนี่ย ที่เราไปปล้นมาในตลาด ของแกเหลือเท่าไหร่วะ
ของฉันก็ เหลืออยู่พันหน่อยๆ
ส่วนของฉันเหลือ700แกกับฉันรวมกัน และอนุโมทนาสาธุ ยกให้มันไปเถอะวะ
ให้มันนะ
ให้มันไปเลยกูสงสารตรงที่เมียมันเป็นต้นกล้วยหัวเป็นคนเนี่ย
เงินจำนวนพันกว่าๆนี้ ไอ้ชื่ออะไรนะ
ต่อ
ขอมอบให้ไอ้ต่อ แล้วจงดลบันดาลให้ชีวิตข้ารุ่งโรจน์ราบรื่นลุล่วง
ข้าด้วยสิข้าด้วยดิ
มึงด้วย ให้เจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินเงินมากองคิดทองขอให้ทองเต็มบ้านคิดอะไรก็ขอให้ได้อะไรนะ
สาธุ
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวขอข้าสองคนกวดน้ำก่อน
ว่าแล้วเพื่อน อิทังเมยาตินังโหนตุสุวิตาโหนตุยาตโย
สาธุ เฮ้ยเอาไปลาดต้นไม้ให้ด้วย
ไปแล้วนะ ใจโย ได้เงินแล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้เลี้ยง
ทำไม
คนทำบุญทำกุศลมาหัวเราะเยาะอะไรวะ
ถ้าทำบุญนะไม่ได้หัวเราะเยาะหรอกแต่หัวเราะเยาะไอ้คนโง่ที่ถูกหลอกไอ้นี่มันจะล่อนหลอกลวงเขาทั้งหมู่บ้านมันจะหลอกเฉพาะคนที่โง่เท่านั้นแสดงว่าแกสองคนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาโง่โง่
กูจะไม่เชื่อตั้งแต่หัวเป็นคนตัวเป็นต้นกล้วยแล้วแหละ
ลูกเมียมันพ่อแม่มันไม่ได้เป็นอะไรเลย
จริงเหรอ
มันหลอกลวงเขาไปวันๆเนี่ยสุขสบายจะตายแกโง่
แกอยากโดนน้ำกรดราดหน้า
ไม่อยากนะ
โอเลี้ยง
เลี้ยง
โอเลี้ยงสองแก้ว เดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวเร็ว
อย่าให้หน้าเขาเป็นไรนะ
เฮ้ยไอ้เลี้ยง ฉันสั่งโอเลี้ยงสองแก้วทำไมฉันได้น้ำเปล่าวะ
เรื่องมากเหลือเกินอาจัดให้ one two
โอ้โห สามารถเสกจากน้ำเปล่าเป็นโอเลี้ยงได้
อ่ะ
เฮ้ยแต่วันนี้ฉันไม่ชอบว่ะฉันอยากกินน้ำเปล่า
จะกินน้ำเปล่ามันไม่ยากเลย one two three
มีน้ำเปล่าด้วยมีน้ำหกด้วย
เฮ้ยแต่อยากกินโอเลี้ยงเหมือนเพื่อน เป็นน้ำผสม ข้างล่างยังขาวอยู่เลย
เป็นชั้น
ฉันอยากกินน้ำเปล่า
อยากกินน้ำเปล่า
ไม่อยากดึงนี่ออกแปวไอ้บ้า นี่แกอยากโดนกรีดหน้าเหรอ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่ม ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ค่อยเดิน
เออ
เหนื่อยก็หยุดพัก พอมีแรงก็เดินต่อ
อืม
ชีวิตเราเนี่ยยังโชคดีโชคดีกว่านาฬิกาตั้งเยอะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ฮะ
เราเดินไปนี่เราเหนื่อยเราก็หยุดได้แต่นาฬิกาเนี่ยมันหยุดเดินไม่ได้
หยุดเดินแล้วเป็นยังไงอ่ะ
อ้าวมันหยุดเดินเมื่อไหร่มันก็ตาย นะ
อ๋องั้นรู้แล้วที่นาฬิกามันเดินเพราะอะไร
เดินเพราะอะไร
มันเดินหนีตาย
เห็นไหมนก
เฮ้ยเห็นด้วยเหรอ
นกใครวะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
นกใคร
นกเขา ดูสิจ้า โน่นนกเขาอาจารย์
เขาครู
ครูกับอาจารย์ก็สอนหนังสือเหมือนกันเนี่ย
มันคนละครู นี่มันครูนี่มันครู
เอาเหรอ
เออ
โน่นนกเขาครูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าโคหาชูมัน มันกงคอทำเสียงเปรี้ยว
หวาน
หวานมันเลี่ยนไปเอาเปรี้ยวมันก็ได้
เสียงหวานดิ
มันกงคอทำเสียงหวาน ช่างน่าสงสาร
นกอะไรใจเจ้า
ใหญ่รู้
เดาเอา
ดูเอา พี่เห็นมันเป่าหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
โอ้ยพี่ไม่เอาอย่างมัน
ทำไมไม่เอาอย่างมัน
เดี๋ยวตกต้นไม้คอหัก เอ๊ะใครโน่นไง
ไหน
นู่น
ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย
นั่นไง นู่นไว้ โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดไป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 
ส่งมาเ
อย่า
อะไรอะ
เอาของฉันไปเลยอย่าเอาเลย
นี่ปล่อยยายพวงเดี๋ยวนี้ไง
ไม่ปล่อย
ข้านี่ลิเกเก่านะเว้ยเฮ้ย
ข้านี่เว้ยดาวร้ายเก่า
อ้าวงั้นเจอกันเว้ย
เอาได้เลยไอ้เก่งจริง วิ่งเข้ามาเอ้ยวิ่งเข้ามาอย่าช้าใหญ่
ข้าเนี่ยเป็นนักเลงเก่านะเว้ย
ไม่กลัว
ถอยไปซะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ
ไม่
ไปซะเดี๋ยวนี้ไม่งั้นคอขาด
ไม่ไป
ไอ้จะร้องจะอะไรก็ให้มันเป็นจังหวะตาโคนหน่อยสิวะ จะได้ฟังรู้เรื่องไอ้นี่คุยกันไม่ดีกว่าเลย
เฮ้ยกำลังจะเริ่มสนุกแล้วจะเรียกมาตั้งดู
อยากร้องเลย
ดูแกถ้าแม่นกูจับมึงได้กูจะฆ่ามึงให้ตายวายสังขาแต่ถ้ามึงจับกูได้มึงจะทำไมกูนะ
เอาเลยเอาเลย
อย่าอยู่เลยตายสักที
เฮ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยเพื่อนฉันไปกันเจอ นี่เป็นโจรมาปล้นชาวบ้านมันมาปิดวิกลิเก บ้าหรือเปล่าจับมันเร็วจับมัน เอาไว้ ไปซะ อย่าให้เห็นหน้านะเว้ย รีบไปซะก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจฆ่าแกสองคน
โอ้ย
จะจับฉันเลย
จะเอาไปเลยกระเป๋าโอ้ย
ตายแล้ว
กี่ล้านวะ
มีบาทเดียว
นั่นไงกระเป๋าได้แพงกว่าเงินอยู่ในกระเป๋าอีกเหรอ
นี่ ดีนะว่ามีเงินตั้งบาทหนึ่งถ้ามีไม่ถึงนะแกบ้าเลยนะยายพวง
จะบ้าได้ยังไงอ่ะ
เอาทำไมจะไม่บ้าถ้ามีไม่ถึงก็ไม่เต็มบาทไง
อะไร ไปเลยนะครู
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่ฉันหวงเนี่ยมันจะอะไรฉันอาย
อายอะไร
เพราะมีอยู่บาทเดียวก็อาย
ฉันไม่สนใจเดี๋ยวฉันเอากระเป๋าไปขาย
ข้าจะไปฟ้องหลานข้า
บ้ารีบไปเลยรีบไป คานจังเลย เฮ้ยแต่ถึงยังไงเดี๋ยวเราก็ให้ลูกพี่เราดูได้ว่าเราได้ทำงานเราได้ปล้นถึงมันจะมีบาทเดียว
มันไม่คุ้มกันนะเด้
จะไปคุ้มยังไงเราถึงเราก็ทำงานแล้วนะ
ก็ให้ได้ไปตั้งพันกว่าแล้วไม่ได้บาทเดียวเนี่ย
เอาเถอะหน้าอย่างน้อยๆกระเป๋าหนังนะ อย่างน้อยๆนี่จะไปไหน ฮะเสือ
แต่เช้าเย็นๆเนี่ยมึงมานั่งอยู่ร้านเนี่ยเหรอ
นั่งที่ไหนล่ะพี่ผมทำงาน
นี่อะไรเป็นตุ๊ดเหรอสะพายกระเป๋าเป็นตุ๊ดเหรอ
ไม่ใช่ตุ๊ด ไฮโซในหมู่บ้านของเรา ยายพวง
ทำไม
ผมปล้นเขามา
ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่ามารีดไถชาวบ้านเขาแถวนี้ทำไมทำตัวอย่างนี้ฮะถึงไม่พัฒนาไงมึงก็เป็นได้แค่โจร500อ่ะ ฮะ พัฒนาการปล้นสิจะได้เป็นโจร1,200อย่างกู
โอ้โห
เอาเถอะ
เพิ่มมัน700
นี่พ่อคุณอย่ามาทะเลาะอะไรกันที่นี่เลยนะร้านฉันเนี่ยซ่อมมาตั้งหลายครั้งแล้วพวกแกมามีเรื่องกันเนี่ย
อยากฟันหักใช่ไหม
อย่าทำอะไรเกี่ยวกับหน้าเขานะ
จะไม่ทำอะไรร้านแกหรอกเว้ย
พี่ไปตบฟันมันอะไรมันเพิ่งใส่เหล็กดัดมาพี่
แล้วมันเหล็กดัดมาดูดิเอามันเหล็กดัดมาดู ไหนวะดัดตรงไหนวะ โอ้ มึงอยู่ตรงไหนวะ
เหงือกไอ้แดงๆเลยพี่
วันนี้ใส่เหล็กดัดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปติดมุ้งลวด
ไปติดทำไม
กันยุงเข้าไป
ติดมุ้งไปเอาโอเลี้ยงมากินแก้วหนึ่ง ถ้าไม่อยากให้พังร้านค่าโอเลี้ยงอย่าคิดต้องกินฟรีนะเว้ย
อ้าวพี่เพิ่งด่าฉันสองคนว่าฉันไม่มีเกียรติมาปล้นชาวบ้าน
แล้วทำไม
พี่นี่เป็นโจรระดับไหนไปไถข้าวโอเลี้ยงเขาเหรอ
ด่าฉันเหรอ
ไม่ได้ด่าไอ้นี่
หาว่าฉันเป็นโจรกระจอกอ่ะ
พี่กระจอกจริง
มึงไม่เคยเตือนมันเลยใช่ไหม
เบาๆถ้าหมดกระจุกนี่ไม่รู้เป็นตัวอะไรเลยคนนี้
อย่าลิอ่านปีนเกลียวกับพี่เข้าใจไหม
ครับพี่
บอกให้ปล้นก็ปล้นเฮ้ยโอเลี้ยงได้ยังเนี่ย
ได้แล้วได้
เอาโอเลี้ยงมากิน เดี๋ยวมันลือร้านซะเลยดิ
ใจเย็นใจเย็น
อยากโดนเอามีดกรีดหน้าไงวะ
มึงก็จะไปทำลายหน้ามันนักเลย
โหดทั้งวันเลย
ดีมาก
ขอทานขอตังค์
เฮ้ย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  อยากตายเลยน้อง
อะไรครับพี่
ฝุ่นเยอะแยะที่อื่นมีปัดไม่ปัดมาปัดลงหัวกระบาลกูเนี่ยเหรอ
ขอโทษครับเขาที่อื่นเขาไล่ผมมาปัดที่นี่ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมหมวดชัยยาย้ายมาประจำที่โรงพักที่นี่ครับ ร้อยตำรวจโทครับ
โทรหาใครไว้น้อง
เฮ้ยดูสภาพตำรวจเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นตำรวจใส่เสื้อผ้าลุงลิงไปกัดกับหมามาไง